สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกคนนะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาในช่องอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อาจารย์แอลก็มีแนวทางดีๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางดีๆของแม่น้องณดาเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นอาจารย์แอลก็ขอขอบคุณช่องนนทิยาด้วยค่ะที่ให้อาจารย์แอลเอาตัวเลขของ แม่น้องณดามาลงในช่องของอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะขอบคุณนนทิยาด้วยค่ะเด้อผู้ใดคอมเมนต์ว่าอาจารย์แอลเอาตัวเลขผู้นั้นผู้นี้มากะอาจารย์แอลขออนุญาตอย่าคอมเมนต์เด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์แอลขออนุญาตคุณนนทิยาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อาจารย์แอลก็ขอขอบคุณคุณนนทิยาที่ให้อาจารย์แอลเอาตัวเลขแนวทางดีๆจากนนทิยานะคะมาลงในช่องอาจารย์แอลเด้อค่ะอาจารย์แอลขอบคุณเนาะค่ะเนาะ วันนี้อาจารย์แอลก็จะเอาแนวทางดีๆของแม่น้องระดามาให้เนาะค่ะแม่น้องระดานี่นะคะเป็นคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะฝันแม่นแต่ว่า งวดที่แล้วนะคะของแม่น้องระดาที่เข้า67นะคะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริงนะคะคือ แม่น้องระดาเนี่ยค่ะเขาขับรถ มอไซค์นะคะไปทำคลิป ที่บ้านนนทิยานะคะแล้วทีนี้เขากลับบ้านค่ำ ไปเจอตายายนะคะไปนี่พูดถึงที่ผ่านมานะคะไปเจอตายายแล้วตายายก็ขึ้นรถ มากับแม่น้องระดาขอขึ้นรถมานะคะขอขึ้นรถมาอาจารย์แอลขอพูดคร่าวๆนะคะประมาณนั้นแล้วคุณยายอะค่ะ เขาขอแม่น้องระดาลงรถตรงนี้นะคะแล้วเขาก็ให้กล้วยกับแม่น้องระดา แต่คุณยายบอกว่า จะให้โชคนะคะคุณยายให้โชคแม่น้องระดาคือ67แล้วก็ของคุณตาคือ90นะคะ แต่ ตัวเลขในงวดวันที่16สิงหา ก็ออกที่67จริงๆนะคะนี่คือเรื่องจริงเลยนะคะไม่ใช่ความฝันนี่คือเรื่องจริงนะคะที่ แม่น้องระดาเจอมากับตัวเองนะคะจนแม่น้องระดาต้องไปตามหาความจริงว่า ตายายที่ขอขึ้นรถตอนเย็นเนี่ยค่ะมีตัวตนไหมมีชีวิตไหมมีอะไรไหมประมาณนี้ค่ะแล้วแม่น้องระดาก็ไปตามหาจนรู้ความจริงว่า ไม่ได้มีตัวตนไม่ใช่คนนะคะไม่ใช่คนนะคะตายายไม่ใช่คน ตายายอยู่ในหนองน้ำขุ่นนะคะที่เขาเรียกว่าหนองน้ำขุ่น ตายายอยู่ที่นั่นนะคะอยู่ตรงนั้น แล้วทีนี้พอตัวเลขอะค่ะออก67จริงๆออกจริงๆตามที่คุณยายบอก แล้วหลังจากนั้นนะคะ แม่น้องณดากับช่องคุณพี่นนทิยาค่ะเขาก็เลย ได้ไปทำศาล ให้คุณตากับคุณยายที่หนองน้ำขุ่นนะคะ แล้วแม่น้องณดา ก็ได้ปล่อยตัวเลข3ตัว2ตัวนะคะ เพราะว่าตายายมาเข้าฝันแม่น้องณดาครั้งนี้คือมาเข้าฝันนะคะครั้งก่อนมาให้เห็นตัวเป็นๆนะคะ แต่ครั้งนี้มาเข้าฝันเขาบอกแม่น้องณดาว่าตายายบอกแม่น้องณดานะคะบอกว่า ไม่ให้น้องณดาน่ะซื้อนะคะที่บอก67นะคะเขาบอกแม่น้องณดาว่าอย่าซื้อนะ เดี๋ยวจะให้แม่น้องณดาทุกอย่าง จะให้มีเงินในบัญชีจะให้มีทองใส่ แล้วแม่น้องณดาก็มีตามที่ตากับยายบอกเรียบร้อยนะคะแล้วตายายก็มาเข้าฝันบอกแม่น้องณดา3ตัว ทั้ง3ตัวและ2ตัวนะคะคุณตาบอกคุณตาคือคุณตาลงรถนะคะในความฝันก็ใส่แม่น้องณดาก็ใส่ชุดเดิม ใส่เสื้อตัวเดิมตายายก็ใส่เสื้อตัวเดิมนี่คือเป็นความฝันแล้วนะคะคืองวด1กันยา คืองวด1กันยานะคะที่เป็นความฝัน แม่น้องณดาก็มาส่งตายายที่เดิมในความฝันตาลงรถได้นะคะลงมอเตอร์ไซค์ของแม่น้องณดามอเตอร์ไซค์บ้านนอกเราก็จะเป็นแบบมอเตอร์ไซค์เป็นรถพ่วงประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ คุณตาลงรถก่อนคุณยายคุณตาบอกแม่น้องณดาว่า ตัวเลข80ของคุณตานะคะ ตัวเลขคือ80นี่คือของคุณตา แล้วพอคุณยายลงรถคุณยายก็มองไปที่ทะเบียนรถ ของแม่น้องณดา แล้วคุณยายก็พูดขึ้นว่า568นะคะคุณยายเขาพูดว่า568เขาชี้ไปที่ทะเบียนรถ แม่น้องณดา568แม่น้องณดาก็ลงบอกไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ทะเบียนรถคือ5568แม่น้องณดาพูด แย้งคุณยายแบบนี้แต่คุณยายก็พูดย้ำอีกว่า ตามนะ568นี่คือความฝันของแม่น้องณดานะคะก็ขอขอบคุณแม่น้องณดาแล้วก็ขอบคุณช่องนนทิยาที่อนุญาตให้อาจารย์แอลเอาตัวเลข ของแม่น้องณดามาลงในช่องนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาดูและเข้ามารับชมนะคะ แล้วทีนี้นะคะพอหลังจากนั้นนะคะ แม่น้องณดาก็เลยไปตั้งศาล เมื่อวันที่21ที่ผ่านมานะคะคือวันพุธตั้งศาลเรียบร้อยนะคะ เลขที่ศาล คุณตามาเข้าฝันนะคะบอกว่าให้ตั้งเลขที่ศาลคุณตาขอเลขที่ศาลเองนะคะทั้งคุณตาคุณยายนะคะขอเลขที่ศาลที่ 13/9 เลขที่คือ 13/9 นะคะคือเลขที่ศาลนะกันนะคะแม่คืออาจารย์แอลให้กันเองนะคะให้กันที่598เพราะว่าคุณยายบอกแม่น้องณดาว่า568เราก็กันที่598กันด้วยนะคะแล้วก็เลขที่ศาลก็ 13/9 ก็ถ้าใครจะเล่นเลขที่ศาลก็ 13/9 ก็ตัด13หรือ39นะคะถ้ากันถ้าเราซื้อไปทั้ง3ตัวแล้วก็139ก็ได้นะคะหรือ136ก็ได้นะคะเลขก็มีอยู่ประมาณนี้คือตัวเลขของแม่น้องณดานะคะก็คือปู่ตานะคะบอก80จดนะคะคุณยายบอก568เลขที่ศาล 13/9 กันที่598นะคะกันที่598เดี๋ยวอาจารย์แอลก็จะให้แคปหน้าจอนะคะอาจารย์แอลก็จะให้แคปหน้าจอเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะใครที่สะดวกแคปก็แคปใครที่สะดวกจดก็จดนะคะนี่นะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะโชคดีโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จและสมหวังนะคะขอบคุณช่องขอบคุณพี่นนทิยาแล้วก็แม่น้องณดานะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ